ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอำไพ กล่ำทวีค่ะ เป็นผู้ว่างงานนะคะ พอดีทราบข่าวจากศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์นะคะ ได้มีการเปิดหลักสูตรการอบรมหลักสูตรต่างๆนะคะ จาก ทางเฟซแล้วก็ทางเพื่อนหรือผู้ใกล้ชิดเนี่ยก็ก็แจ้งมาด้วยนะคะ ก็ได้เข้าไปอบรมหลักสูตรต่างๆนะคะ แรกๆเลยก็ในเรื่องของการแปรรูปอาหารถนอมอาหาร การทำขนมต่างๆ แล้วก็ งานศิลปะนะคะ ก็ก็หลายหลาย หลายหลักสูตรหลายวิชาอยู่นะคะ หลังจากที่ได้ไปอบรมมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้ กลับมาเนี่ยก็ได้มาฝึกนะคะ ฝึกทำนะคะ ก็รู้สึกว่าจะชอบในเรื่องของงานศิลปะนะคะ ก็ได้ ได้ทำแล้วก็ ตั้งใจว่าจะ นำไปถวายพระนะคะ แล้วก็ได้ ทำแล้วเนี่ยก็ให้กับเพื่อนหรือบุคคลที่ เรารักใคร่นะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ย คนอื่นมาเห็นนะคะ ก็ได้ชอบนะคะ ก็ได้มีการสั่งนะคะ แล้วก็เราก็ได้มีการ ลงเฟซนะคะ ลงเฟซก็มีมีคน ได้สั่งทำมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ที่ ทางศูนย์นะคะ ก็มีส่วนช่วยในการที่ว่าให้ความรู้ในการ อบรมให้แล้วนะคะ ก็ยัง ช่วยจำหน่ายสินค้านะคะ ให้ ผู้ที่ได้เรียนเนี่ยนะคะ ที่มีผลงาน ดีเนี่ยนะคะ ก็ให้เอาไปวางจำหน่ายที่ศูนย์ แล้วก็ ทางในส่วนของ คุณครูที่ฝึกสอนเนี่ยนะคะ ก็ได้ ช่วยหาออเดอร์ให้ด้วยนะคะ จากที่ได้ อบรมและเรียนมานะคะ ในส่วนตัวนี้ก็มีความชอบในเรื่องของ การเรียนศิลปะประดิษฐ์จากริบบิ้นนะคะ ซึ่งเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็ได้มาฝึกทำนะคะ ก็ได้ มาลองทำดูว่าเอ๊ะมาทำเป็นแจกันนะคะ แจกันดอกบัวเนี่ย หลังจากที่ได้ เข้าอบรมมาแล้วนะคะ กลับมานี่ก็มาฝึกทำนะคะ ถ้า ทำตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ ก็ได้ สอบถามทางคุณครูที่ที่ฝึกสอนให้นะคะ แล้วก็เราก็ได้พยายามปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแล้วก็ ไปต่อยอดนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ ตรงนี้ สิ่งที่ประสบผลสำเร็จนี่ก็คือว่าในส่วนของ แจกันดอกบัวนะคะ แล้วก็ พวงมาลัยค่ะ ซึ่งก็มีรายได้นะคะ จากที่อบรมมานี่ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทค่ะ ขอบคุณทางศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัณฑ์นะคะ ที่ได้จัดอบรมโครงการต่างๆนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนนะคะ ทำให้ใช้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ